สวัสดีครับ มา Bullet Echo ลูก part ไหนได้สนุกดี มีกี่เลเวลเนี่ย โอ้โห สุดยอดไปเลย ลองตัวใหม่ดีไหม ไม่ดีอ่ะ แต่ตัวนี้มันเก่งสุดแล้ว ขอฟาร์มแป๊บนึงแล้วกัน ไปสัก 7-8 ตาแหละ ไม่เกิน10 ตาหรอก ด่านใหม่ ใหม่สำหรับเราสำหรับเขาด่านเก่าเขาเล่นนานแล้ว เกาะแล้วกัน เดินดุ่มๆไม่เฉยอ่ะ ไม่มี รถไฟ ขอเซฟก่อน ขอเล่นอีกหลอดแล้วกัน มีใครไหม ไม่มีใคร เอ้า ไอ้ไฟเอ้ย ทำเชี่ยอะไรเนี่ย รถไฟจะมาเลยเว้ย ทำเชี่ยอะไรของมึง โอ้โหหยาบคายเลยทีนี้ ช่างมัน โอ้โห ไอ้บอกฟอลโล่เอ้ย ทำอะไรของเองวะเนี่ย วิ่งกลางสนามอันตรายมากเลย เกือบตายโง่เลยเว้ย นี่ฆ่าแบบเรียบเชียบ ได้เก็บอยู่ตัวเดียว เกือบ ไปโง่ๆแล้ว รับของก่อนของทุกอย่างสำคัญ เอาหมด อะไรเนี่ย ซื้อของ ยังไม่ซื้อไม่ต้องมาบอก เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เกลือ 30 นาที โหขอ เซ็ตเถอะ อะไรเนี่ย ปวดหัวเลย กว่าจะครบหมื่นอ่ะ ดูซิอัพได้อีกไหม โอ้ยอย่าเพิ่งแจ้ง อัพ 2,000 อัพวันนี้ดิ 2,000 นะ Ultimate Type ด้วย มี Ultimate Type มีอะไร Celestial หรืออ่านว่าอะไรเนี่ย โอ้โห ทุกอันใช่ไหม ใช่ มี Ultimate Type เพิ่งได้15อันเอง ไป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  ปวดหัวเลยเจออย่างนี้ มี Ultimate Type ด้วยเพิ่งรู้ แต่ Celestial หรือเปล่าอ่านถูกไหม ไม่รู้อ่ะอ่านไม่ถูกก็ช่างมัน ไม่ได้เก่งขนาดภาษาอังกฤษขนาดนั้น ด่านรถไฟจะมีใครตายโอ้ยลาเวนกับ เอาไปเลยไปเลยเพื่อนให้ คนละอันคนละอัน หาของก่อน เปิด search กันกระจายอ่ะ รางรถไฟ ตายโง่อีกแล้วไม่เป็นไร มา ปวดหัวเลย เก็บ300ใบ น่าจะ15วันอ่ะ ถ้าเติมก็วันเดียวอ่ะวันเดียวได้ ต้องเก็บซะแล้วเก็บยาวๆเลย ของเยอะซะด้วย ไม่เอาอะ thank you เราต้องการ double damage โคตรมีค่าเลยอันนี้ ค่าตัวใหญ่ทีเดียวแมตช์เดียวตายเลย มีใครไหมไม่มี thank you ทีเดียวตายหมดไม่ต้องห่วง ไม่มี หลบก่อน โอ้โห หนีเลย มาทำอะไรก็ช่างมัน เก็บทีละตัว ทีละคนเว้ยชุบได้ทีละคน เดี๋ยวตายโง่ที่หลังอ่ะ โอ้ย ไม่เจอใครเลยวะมันพุ่มแน่เลย มันเล่นพุ่มแน่เลยพวกนี้ ตายสิ ยิงไม่โดนก็ตายสิ เจ็บจี๊ดเลย มาอีกที อยู่ในพุ่มสบายเลยวิ่งใส่เลย sniper ถ้าโดนไม่โดนนัดแรกเขาก็ตายอ่ะไม่เราก็เขาอ่ะ เดี๋ยวได้ double damage ก่อนเลยระดับแรก ตัวเรายิงเบาอ่ะแต่แมตช์เดียวตายแน่นอนตัวใหญ่อ่ะ ถ้าเรามียิง double damage อ่ะ ขอก่อนแล้วเอาไปให้ หาข้างหน้าได้ไม่มีปัญหาหรอก ของเยอะ เราต้องรู้จักแบ่งปัน นี่แหละสิ่งที่ต้องการเนี่ยนี่เฮ้ยเพื่อน ไม่เอาเหรอ เนี่ยเมาสิ ขอเกาะอ๋อไป โอ้ไม่ตายด้วยมันชาร์จเกาะเต็มพอดี เออ อ๋อโอ้โห เดี๋ยวดูให้ โอ้ ตอนนี้เราตัวถูกเพื่อนเลย โอเคที่3ไม่เป็นไร เอามันไม่ตายเมื่อกี้นี่เสียดายอยู่ ไปหาข้างหน้า ต้องการเกาะเลยอันดับแรกเนี่ย ไม่มี ขอก่อน เอาไป double damage เอานิ่งก็ได้ ช่วยเยอะ เฮ้ย โอ้โห โดนระยะการยิง ตายหมดเลยทีนี้ โดน debuff เพียบเลย อย่างนี้อยากได้ double damage ก่อนไง ยิงใครไม่ตาย ตายแรก เสียดายเลย เอาไปเนี่ยเยอะแยะ ขอมองไกลแล้วกัน เจอแล้ว เห็นปะเนี่ยเดินรอบหลังเนี่ย เขาอยู่สิ เฮ้ย ติดติดติดอ๋อ รอบหลัง เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวเพิ่งไปของว่ะ อุ้ย เสือกยิงทะลุนี่อีก โดนลูกหลง เจ็บลึกเลย แต่ต้องปั้นตัวอื่นเล่นมั่งละตัวยิงไกลมั่ง โอ้ย skin แต่ละ skin ขอมองไกลแล้วกัน ของเยอะ โอ้ double damage เยอะแยะ บวก 20% damage อ่ะ ยังไม่มีกระสุนเลย ไม่มีใคร ขอเกาะ ขอเกาะ ต้องการเกาะ เฮ้ย อยู่ไหนวะ เดินสวนเลย เฮ้ย โอเค ฆ่าไปหลายตัวเลยเมื่อกี้นี้ เก็บหลายศพ รับก่อน อย่าลืม ไปต่อเลย อีก4ตาพอละ4ตา3ตา ไม่เกิน3ตาหรอก ขอก่อนแล้วกัน ขอ2ชุดเลย เกาะไม่มีใคร มีเกาะเลย เกาะเนี่ยสำคัญ เอายิงกับตัวใหญ่ โอเคไม่เจอใคร ให้หลังเข้า รถไฟมาเหรอ ตายปะเนี่ยเฮ้ยเชี่ยรถไฟมา ว่าแล้ว เสียตารถไฟ นี่แหละตายโง่โง่ 100% เลย ยังไม่ทำหาอะไรเลย รอ เฮ้ย โอเค sniper กับปืนกลหนัก มีใครไหมไม่มี น่าซุ่มมากเลยในป่าเนี่ย ขอ2ชุดแล้วกัน นี่ใช้ ความนิ่ง ขอก่อนแล้วกัน เฮ้ยโอ้โห จ่อเลย ไปเลยเพื่อน ลุมไส้แตกอย่างนี้ โอเค อีกตัวเดียวครบแล้ว15ตัวเนี่ย ฆ่า15ตัว แค่โดนรถชนนะขอคนไม่โง่อ่ะโดนรถชน ขอเอาอะไรเอา damage เหรอเอา damage เอา magazine แล้วกันถ้าว่างั้น ใช่จะไปฝั่งนู้นเอาของ เกาะไม่มี ตายเหรอ อย่าเพิ่งตายนะเว้ย ไม่ทำอะไรเลย เก็บกระสุนร้อนเฮ้ย ถ้ามึงช่วยจะดีมาก เอ้า โอเค รถไฟชนตาย เหลือเชื่อเลย ไม่ save หรอกยัง ขอสักตัวเฮ้อะ ขอฆ่าอีกสักตัว ใส่รูปของกันไป โซโล่ก็มีไม่ลง โซโล่เล่นง่าย แต่ตีนก็เยอะเหมือนกัน โอเค มองการไกลไว้ก่อน เกาะมา เลือดมา โลภของ อยู่ด้านหลังไว้ก่อนเผื่อมีใคร มาแล้วเริ่มแล้ว โอเคหาเพื่อนดีกว่า เอา ใช่อันนี้ต้องเอา เอ้า ไอ้ไฟเอ้ย มาชาร์จอะไรตรงนี้ โง่ปะเนี่ย กูจะช่วยมึงไงเนี่ย มาชาร์จเลือดอะไรตรงนี้โอ้ยควายเอ้ยมึงตายซะไอสัตว์ ตายโง่ของมึงไปแหละ มาชาร์จเลือดหาอะไรไม่เป็นปะเนี่ย แม่งตายโง่ ต้องช่วยแม่งหรอก เห็นแล้วหงุดหงิดเลย ไปตาท้ายแล้ว ท้ายจริงๆแล้ว เห็นหงุดหงิดเลยเห็นงั้นอ่ะ เสือกไปชาร์จเลือดตรงทางรถไฟมันก็ตายซะ โอ้ยฟาร์มนอกรอบไปเยอะแล้วเกมนี้ ขอร้องอย่าตายโง่ รับไม่ไหว ชะเอ โอ้ยเหี้ยยิงทะลุ ใส่เลยหนีก่อน ไม่ไหวเว้ยจะตาย จะตายจะตาย โหสบายเลยไป เจอกัน เกมไหนไม่รู้แหละพอแล้วบาย